มีคนเคยพูดไว้นะครับว่า เขาไม่ได้แค่เล่นฟุตบอล เขาหลอมรวมกับมัน กลายเป็นเวทมนต์
อือหือคำนี้
คำนี้มันใช้อธิบายใครไม่ได้เลยจริง ๆ นอกจากดิเอโก้ มาราโดน่าตำนานลูกหนังอาร์เจนตินาคนนี้
เป็นคำจำกัดความที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ คือเรื่องราวของมาราโดน่าเนี่ย มันมีอะไรมากกว่าแค่สถิติ หรือว่าประตูที่เขายิงได้นะคะ มันคือการเดินทางที่แบบโอ้โหน่าทึ่งจริง
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเขากันหน่อย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่อาจจะไม่ได้สวยหรูนักในย่านยากจน จนกลายเป็นไอคอนระดับโลกไปเลย
ๆ ค่ะ ดีเลยค่ะ
เพื่อให้แฟนบอลหรือว่าคนทั่วไปที่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับชื่อนี้เท่าไหร่ ได้สัมผัสความยิ่งใหญ่ และก็ความซับซ้อนของผู้ชายคนนี้กัน
ค่ะ ได้เลย
เริ่มจากวัยเด็กก่อนเลยไหมครับที่วิลล่าฟิโอริโตที่บัวโนสไอเรสที่เขาว่ากันว่ามีเรื่องเล่าเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เขาโตมาในสภาพแวดล้อมที่ก็ค่อนข้างลำบากนะคะ แต่ว่าพรสวรรค์เรื่องฟุตบอลนี่มันฉายแววเร็วมากจริง
หรอครับ เร็วขนาดไหนครับ
ๆ คือเริ่มเล่นบอลตอน3ขวบ แล้วพอ5ขวบเนี่ยก็เก่งกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันไปไกลแล้ว มีเรื่องเล่าด้วยนะคะว่าตอน8ขวบ
8 ขวบ
ค่ะ แมวมองไปเจอ เขาเดาะบอลได้เป็น10นาทีเลย ไม่ตกพื้นเลยนะ
6จริงเหรอครับ 10 นาที
ใช่ค่ะ การ control บอลนี่เขาว่าเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเขาไปเลย จนมีคนพูดติดตลกนะคะว่าเหมือนมีวิญญาณนักเตะเก่งๆมาเข้าร่างอะไรแบบนั้น
<laughs> ฟังดูเหลือเชื่อมากครับ เหมือนในหนังเลย แล้วพออายุ 15 นี่ก็ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ 15 ก็เป็นอาชีพเต็มตัวเลย พร้อมกับฉายา El Pibe de Oro หรือว่าเด็กชายทองคำค่ะ
เด็กชายทองคำ
แล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ทันทีเลย แสดงว่าพรสวรรค์นี่มันของจริง ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าขานกันเฉย
ชัดเจนเลยครับ แต่ชีวิตก็คงไม่ได้มีแต่เรื่องดีๆ อย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นว่ามีจุดเปลี่ยนสำคัญช่วงแรก ๆ ด้วย
ๆ ใช่ค่ะ ตอนอายุ 17 อันนี้น่าจะเป็น ความผิดหวังครั้งใหญ่ครั้งแรกๆของเขาเลย คือเขาเสียใจมากที่ถูกโค้ชเซซ่า ลุยส์ เมนอตติ ตัดชื่อออกจากทีมชาติอาร์เจนตินาชุดฟุตบอลโลกปี 1978
เอ้า ปีนั้นอาร์เจนตินาเป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แข่งในบ้านตัวเองแท้ๆ แต่เขาไม่ได้ติดทีมไป
โห อายุ 17 กำลังห้าวเลย โดนตัดชื่อนี่คงเจ็บปวดน่าดู แต่ดูเหมือนมันกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาด้วยหรือเปล่าครับ เหมือนที่เขาเคยบอกว่าจะกลับมา
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะ เขาก็คงตั้งใจว่าสักวันจะต้องกลับมาพิสูจน์ตัวเองให้ได้ แล้วก็อีกจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยก็คือการย้ายไป Napoli ปี 1984
Napoli การย้ายครั้งนี้นี่เปลี่ยนประวัติศาสตร์สโมสรไปเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือการย้ายไป Napoli เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องในสนามฟุตบอลอย่างเดียวนะ ตอนนั้น Napoli เป็นสโมสรจากทางใต้ของอิตาลีที่แบบว่ามักจะโดนทีมทางเหนือดูถูกอยู่เสมอ
อ๋อ มีเรื่องชนชั้นความเหลื่อมล้ำอะไรแบบนั้นด้วย
ใช่ค่ะ การมาของมาราโดน่ามันเหมือนไปปลุกจิตวิญญาณของคนทั้งเมืองนาเปอร์เลย แล้วเขาก็ทำได้จริง ๆ นะ พาทีมคว้าแชมป์เซเรียอาลีกสูงสุดของอิตาลีได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเลย แล้วก็ได้ถึง 2 ครั้งด้วย
สุดยอดมากครับ คือมันน่าทึ่งตรงที่เขาไม่ได้เป็นแค่นักฟุตบอลแล้วไง กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเมืองของคนเนเปิลส์ไปเลย
จริงค่ะ มีคนตั้งชื่อลูกตามชื่อเขา มีการวาดรูปเขาบนกำแพงโบสถ์ก็มีนะแบบราวกับเป็นนักบุญเลย
โห อิทธิพลมหาศาลจริง ๆ แต่แอบสงสัยนิดนึงว่า สถานะเหมือนพระเจ้าแบบนั้นอ่ะ มันสร้างแรงกดดันให้ตัวเขามหาศาลด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ แรงกดดันมันต้องมหาศาลอยู่แล้วแหละ แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่ปัญหาอื่น ๆ ของเขาในเวลาต่อมาด้วยนะคะ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงจุดสูงสุดในสนามจริง ๆ เนี่ยคงต้องเป็นฟุตบอลโลกปี 1986 ที่เม็กซิโก
อ่าใช่เลย ปีนั้นคือปีของเขาจริง ๆ โดยเฉพาะเกมกับอังกฤษ มี2โมเมนต์ที่คนพูดถึงตลอดกาลเลย
ใช่ค่ะ ในเกมเดียวเลยนะ เริ่มจากลูกแรกก่อนที่เรียกกันว่าหัตถ์พระเจ้า
ครับครับเล่าจังหวะนั้นหน่อยครับ
ก็เป็นจังหวะที่เขากระโดดขึ้นโหม่ง พร้อมกับปีเตอร์ชิลตันผู้รักษาประตูอังกฤษ แต่บอลมันเหมือนจะโดนมือเขาปัดเข้าประตูไป ผู้ตัดสินมองไม่ทัน แต่ภาพช้าคือค่อนข้างชัด
แล้วหลังเกมเขาว่าไงนะครับ
เขาก็ให้สัมภาษณ์แบบกวนๆนิดมึนบอกว่ามันเป็นหัวของดิเอโก้นิดหน่อย แล้วก็มือของพระเจ้านิดหน่อย
<laughs> คำพูดนี้ก็เป็นตำนานไปอีก แต่ไม่กี่นาทีต่อมา เขาก็ตอบทุกคำถามด้วยฝีเท้าล้วนๆเลย กับประตูที่สอง
ประตูแห่งศตวรรษ
ใช่ครับ ประตูแห่งศตวรรษ
ประตูนั้นคืออัจฉริยภาพของเขาล้วนๆเลยค่ะ เลี้ยงบอลจากครึ่งสนาม หลบผู้เล่นอังกฤษ 5 คนหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ 5-6 คน
ค่ะ หลบลวดเดียวเข้าไปยิงแบบนิ่งมาก สื่อบางเจ้าถึงกับพาดหัวว่า เขาไม่ได้เล่นฟุตบอลเขาเสกมัน
โห เหมือนมีเวทมนต์จริง ๆ
ใช่ค่ะ มันคือเวทมนต์ในสนามของจริงเลย
นั่นคือภาพในสนามที่เราจำกันได้นะครับ แต่ชีวิตนอกสนามของเขามันก็ซับซ้อนเหมือนกัน มีทั้งเรื่องปัญหาส่วนตัวเรื่องยาเสพติด ความขัดแย้งกับคนนั้นคนนี้องค์กรต่าง
จริงค่ะ ชีวิตเขามีทั้งด้านสว่างแล้วก็ด้านมืดที่ชัดเจนมากๆ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เขาก็เป็นเหมือน ปากเสียงกับคนจนคนที่ด้อยโอกาส กล้าที่จะออกมาพูด ท้าทายระบบ ต่อต้านความไม่ยุติธรรมต่าง
ครับ เหมือนเป็นคนที่ทั้งดีและร้ายในคนเดียวกัน
ๆใช่ค่ะ มันเป็นความย้อนแย้งที่น่าสนใจนะทำให้ตัวตนเขามันมีมิติมากๆ บางคนก็เรียกว่าเป็นเทพเจ้าที่มีบาดแผล
เทพเจ้าที่มีบาดแผลชอบคำนี้จัง ความย้อนแย้งที่อาจจะงดงาม แต่ก็ซับซ้อนนี่แหละ ที่ทำให้มรดกของเขายิ่งใหญ่กว่าแค่เรื่องในสนามฟุตบอล
ใช่เลยค่ะ
ตอนที่เขาเสียชีวิตเมื่อพฤศจิกายน 2020 นี่จำได้ว่าความโศกเศร้ามันแผ่ไปทั่วโลกจริง ๆ นะ
ค่ะ ทั่วโลกจริง ๆ มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะ อย่างเช่น เปเล่คือราชา แต่มาราโดน่าคือเวทมนต์
อืม
หรือบางก็ว่าเมสซี่อาจจะสมบูรณ์แบบนะ แต่มาราโดน่าคือจิตวิญญาณของเกม
โห คมคายมากครับ
มันสะท้อนว่าคนจดจำเขาในฐานะศิลปิน ผู้สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สัญลักษณ์ของจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ มากกว่าแค่นักเตะที่เก่งมากๆคนหนึ่ง
ครับ ดังนั้นถึงแม้ตัวเขาจะจากไปแล้ว แต่ตำนานของเขาก็ยังอยู่ แล้วก็น่าจะส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังต่อไปเรื่อยๆ
แน่นอนค่ะ
อาจจะไม่ใช่แค่ฝันว่าอยากจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก แต่อาจจะฝันว่าอยากจะเป็นเหมือนดิเอโก้ มาราโดน่าคนที่เต็มไปด้วยเวทมนต์แล้วก็จิตวิญญาณของฟุตบอลอย่างแท้จริง
อืม ใช่เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอสมควรแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ